สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยวันนี้มา อยู่ที่บ่อซาเล้งครับ เห็นเขาลงปลาใหม่ไม่ได้เข้ามานานนะ ลองเข้ามาดู ดูปลาตะเล็ดด้วย ค่าบริการครับ อยู่ตรงข้ามเรือนจำบางบอนสามนะครับเบอร์โทรที่บ่อ ค่าบริการ มีลูกค้ามาแล้วหนึ่งเจ้า ดูกัน จะได้ปลามันไม่ได้ตกชิงหลิวมานานแล้วไม่ได้ตกปลานิลมานานแล้ว บรรยากาศบ่อครับโดยรวม เหมาะกับการนั่งเล่นครับ มีร้านอาหารอยู่นะครับ ตอนเย็นนี่ กลางวันก็สั่งได้ครับ เลิกตกปลาก็นั่งชิลๆกินข้าวกินเหล้าได้ครับ ลูกค้ามาแล้วหนึ่งเจ้า คุณคุณใช่เปล่า เหมือนคนรู้จัก โอ้ยศูนย์น่านั่ง เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน เขินวะ คนนั่งข้างๆกินเบาจริงๆ แต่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  แล้วกินอยู่กับที่เลยนะ ยกขาเลย โดดจนได้ โอ้โอ้โอ้จะขาด เบียดนะพี่ เข้าแล้ว เข้าแล้วตรงผม กินเม็ดเล็กๆป่าไม่โคตร มัธยัสถ์เลยเม็ดใหญ่ไม่กินกินเม็ดเล็ก อื้อหือขาไหลเลย เถียงอีก ตัวแค่นี้อย่าเถียงดิ อืม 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 ไหลลงขนาดนั้นวัดไม่โดน โอ้ ไม่ หลุดอีกแล้วเบ็ดสลิด โดนแล้ว มามา มา ช่าสวยงาม ฝั่งนู้นตีอย่าปลอมนะครับ นั่งตกไว้นี่ปลาช่อนขึ้นรอบบ่อนะขึ้นกัดอยู่ริมตลิ่งเยอะมาก พี่เขาก็ได้ปลาช่อนไปแล้วตัวหนึ่ง พี่อ่ะตัวพี่อ่ะ <laughs> นั่งสปิวอยู่ ปลาช่อนกินเลย ตัวนี้ตัวสวย แผลไม่มีเลย ถุงใครเนี่ยถุงพี่เหรอ น่ารักเนี่ย น่ารักดี ยี่สก ระวังมันดีดนะพี่ พี่ จับหางได้ไหมพี่โอ้ โคตรใหญ่อะ <laughs> ไข่ทั้งนั้นเลยอะ กินรอบบ่อครับ <laughs> อ๋อมันพาคันมานี่เหรอ พี่เขาตกหัวสะพานนะยี่สกพาคันดิวผมก็ยังถามพี่กำลังจะถามพี่อยู่ทำไมพี่ไม่ใส่ safe หรอ ดีนะมันไม่ปักอ่ะ คันไม่ปักไม่งั้นหักแน่ <laughs> อะไรมั่งน่ะ ไอ้คูตัวใหญ่อะ
อืม
ปลานิลตัวฝั่งนี้ตัวสวยนะ ตัวสวย
แต่มันผอมมันไม่อ้วนอันนี้เนี่ย ไอ้กูนี่
<laughs>
เอาไปให้ลูกชายลูกชายมันชอบ
ชอบอ่ะทำอะไรทอดหรือว่านึ่ง
ทอด ทอดเสร็จแล้วก็เอาไปเจียน
อ๋อ
ต้องทอดก่อนนะ
ครับ
บางทีถี่ทอดเสร็จแล้วไปเจียนเต้าเจี้ยว
อืม อืม
ใส่ขิงใส่ขึ้นช่ายนะ
เหมือนผัดขึ้นช่าย
ใช่
ตัวสวยเลย ครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ครับ ตรงนี้ตรงนี้ ปลาวันนี้ครับ มีไซส์ประมาณ หกขีด เจ็ดขีดแปดขีดนะครับไซส์กำลังดีกำลังทอด ปลาไม่น่าเกลียดครับ